เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
นะ ขอไปในคอมเมนต์ตรงด้วยนะคะ สั่งได้นะ ตอนนี้ราคาพิเศษด้วย โอ้คนสั่งมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ อ่ามีมาอีกแล้ว สตรอเบอรี่มาอีกแล้ว สตรอเบอรี่กับพุนมาอีกแล้ว ทำไมพุนออกดีจังเลย ทำไมเมลอนไม่มีคนชอบกินเลยครับทุกคน ไม่ไม่ไม่ชอบเมลอนกันเลยเหรอ หรือว่าอาจจะเบื่อก็ได้เนาะ เพราะว่ากิน บางคนก็สามารถ บางคนก็สั่งคารสไปนะครับ คารสก็คือมันจะมีเมลอนสตรอเบอรี่แล้วก็พุน บางทีอาจจะเบื่อรสชาติใดรสชาติหนึ่งก็อาจจะมากินรสชาติใดรสชาติหนึ่งนะครับ ไม่ไปผักสั่งป่ะสามกล่อง โอ้ขอบคุณค่ะ ยายแดงยายแดงสิยายแดงยายแดง ยายแดงของยายเมิดแล้วบ่นี่หรือว่าเมิด เมิดเลยสตรอเบอรี่เมิดเลย อ๋อขอบคุณนะครับ คุณพี่ที่สั่งนะโปรไฟล์ให้นะคะขอบคุณค่ะ พี่นิชาเนาะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห พูนมาอีกแล้ว ของคุณของพี่ยีน สั่งพูนสามกล่องเลย ทำไมแบบ สั่งแต่พูนเยอะกันเลยวันนี้ เพราะว่าวันนี้ผมว่าคิดว่าสตรอเบอรี่มันจะออกนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่สิบกล่อง แต่วันนี้เนี่ยคนกดสั่งพูนอย่างเดียวเลย ทำไมชอบพุ่มเหรอชอบพุนเหรอชอบพุนหรือชอบคุณ เอาดีนะ เอาดีนะ ชอบพุนจริงๆไหม reset reset เรียบร้อยนะครับ ชอบค่ะมีขอบคุณค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะนี่เลยนะครับ ตอนนี้พกพาง่ายมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เอย่าไฟเบอร์ รสสตรอเบอรี่ตอนนี้เหลือกี่รสแล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วสตรอเบอรี่เดี๋ยวผมดูให้นะครับ อาจจะเหลือเหลือสามห้านะครับสตรอเบอรี่สามห้าแต่พูนออกเยอะมาก พูนออกไปแล้วสิบกว่ากล่อง สวัสดีครับ
ค่ะพี่ร้านกล่องนะ วันนี้หนูไปส่งกล่องให้เลยได้ไหมคะพอดีพี่ธัญญาเพิ่งสั่ง
ได้ ได้ครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวให้น้องไปส่งให้นะคะ
โอเคครับกดกดกิ่งเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ได้ครับผม ครับผม
ค่ะ
กล่องหมดครับ กล่อง กล่องคอลลาเจนนี่แหละหมด สั่งไปแพ็ค ทุกคน กล่องหมด แพ็คเยอะ ออเดอร์ออกเยอะเลยนี่ สั่งค่ารถมาสามกล่องของเพิ่งถึงวันนี้ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ สั่งกินดีนะ ต้องลองสั่งนะครับ ต้องลองทานดู ลองกินดูครับ โอ้ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ หูมันคืออื้อวะ เธอไม่เคยจะใครมาก่อน ผมรอกล้องมาเนี่ยรอกล้องวันไหนจะมาผมนึกว่า กล้องจะมาอันนี้ นึกว่าร้านกล้องโอ้ดีใจหมดเลยว่าจะได้ไปรับกล้อง อ่ะ ตอนนี้รสสตรอเบอรี่เหลือแค่สามสิบห้ากล่องสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลยดูดิ งานงานละเอียดดีไหม แตกต่างกันยังแค่แต่ละสีตัวนี้ไม่แตกต่างกันเลยครับแตกต่างกันแค่รสชาติ มันคือมันคือแบบว่ารสชาติไหนที่คุณพี่คุ้นเคยในการกินอาจจะเป็นผลไม้เนาะอาจจะเคยกินสตรอเบอรี่อาจจะเคยกินเมลอนอาจว่าอาจจะเคยกินพุนมาเนี่ย ก็สามารถทัก สามารถสั่งไปลองได้ ถ้าเป็นผมนะเพราะว่าตัวนี้มันเหลือแค่สี่สิบกล่องสามสิบห้ากล่องสุดท้ายนะครับผมจะสั่งสตรอเบอรี่ไปกินก่อนหรือว่าอาจจะสั่งค่ารถไปก็ได้ อย่างเช่นสตรอเบอรี่หนึ่งกล่องเมลอนหนึ่งกล่องพุนหนึ่งกล่องมันจะเป็นสามกล่อง เพราะว่าหมดวันนี้ผมจะไม่มี ผมจะไม่มีตะกร้าเดี่ยวแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมอาจจะไป อาจจะไปเป็นทำค่ารถเหลือถ้ามันเหลือประมาณสามสิบกล่องเนี่ยผมอาจจะเป็นทำเป็นเซตค่ารถ เส้นสามกล่องไปเลยก็ได้อาจจะไม่มีหนึ่งกล่องนะใครที่กดหนึ่งกล่องได้ก็สามารถกดหนึ่งกล่องได้ไปเลยนะ เพราะเราจะกดหนึ่งกล่องสองกล่องก็ยังได้อยู่ จากร้อยยี่สิบห้าถ้าสองกล่องจะเป็นสองร้อยห้าสิบถามว่ากินได้นานไหม ถ้าคุณกินถ้าคุณพี่กินเป็นวันนะ ยี่สิบวันกับหนึ่งเดือนแหละ ตัวนี้เห็นผลดีไหม ไม่ต้องรอนะครับหนึ่งซองเห็นผล ถ้าใครกินแล้วไม่เห็นผลให้กินสองซองถ้ากินสองซองแล้วไม่เห็นผลบอกเลยว่าเราเคลมให้ พร้อมเคลมเราเคลมเงินให้นะ ทุกคน ผมบอกเลยให้ลองเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เรามาเราทำมาหนึ่งปีแล้วนะครับทำเราทำมาหนึ่งปีแล้ว มันเห็นผลได้ชัดแล้วการรีวิวเราเนี่ยมันเป็นบวกหมดเลยเป็นลบมีแค่บางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันปวดบิดคืออะไรบางคนก็บอกว่า อุ๊ยทำไมแบบ จนได้วิ่งเข้าห้องน้ำประมาณเนี่ย เราก็บอกแล้วว่าเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ปวดบิดนะแต่คุณพี่ก็ต้องกินตอนก่อนเวลานอนเพราะว่าเราตื่นมาเราจะได้หายเลยเพราะว่าถ้าพี่ทำงานอยู่พี่ไปกินเนี่ยมันก็จะรบกวนเวลาของพี่ทำงาน แต่แน่นอนถ้าใครมีเวลานะครับก็คือสามารถกินเวลาที่ทำงานได้ก็ได้นะครับ แต่เราอยากให้กินตอนนอนเพราะว่าเราตื่นมาเราก็จะถ่ายเลยแล้วก็ไปทำงานเลยอย่างเงี้ยเราเรามันก็จะจบแค่นั้นนะครับ บางคนไปกินอาจจะกินผิดวิธีนะครับกินผิดวิธีก็เลยแบบ มันเป็นอย่างนี้แต่ส่วนลบ ส่วนมากเลยนะรีวิวของเราเนี่ยไม่มีลบเลย จากการเฉลี่ยนะครับก็คือจาก หนึ่งหมื่น คนเนี่ยมาเฉลี่ยประมาณแค่สองคนเนี่ยไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ทุนทุนหนึ่งเปอร์เซ็นต์แหละตัวไหนครับที่ช่วยในเรื่องผิวอ่ะขอผมขอลงตะกร้านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมในเรื่องผิวก่อน โอเคไหม ใครที่เอา ใครจะเอาใครจะเอาช่วยเรื่องผิวนะครับกดหนึ่งให้ผมหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมปักให้ก็ได้กันเดี๋ยวผมจะลง ผมปักให้แล้วผมก็จะลงปักให้นะครับเพราะว่าสั่งแล้วปุ๊บแล้วผมก็จะลง ลงตะกร้านะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวนะครับตัวนี้เลยตัวนี้ผมปักหมุดไว้นะสามร้อยสามสิบบาท ใครที่กินทุกวันผิวขาวผิวใสผิวสวยแน่นอนครับยับยั้งการเกิดสิวแล้วก็ยังไม่สามารถช่วยในเรื่องผิวด้วยนะยังสามารถช่วยเรื่องของสิวด้วยยับยั้งการเกิดสิวทำให้สิวหายเร็วขึ้นแล้วก็ ทำให้หน้าเนี่ยกลับมาเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นนะครับชะลอก่อนวัยเขาเรียก ตัวนี้เป็นคอลลาเจนอะไรคอลลาเจนไดเปปไทด์ ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยเราใส่มา ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมตัวนี้เราใส่จริงนะครับ ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัม ไม่ไม่ใส่เป็นหมื่นนะครับใส่จริงเพราะว่าเต็มที่ในหนึ่งซองของมันเนี่ยมันจะเป็นซองแบบนี้ เต็มที่หนึ่งซองแล้วถ้าใส่ไปหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมิลลิกรัมเนี่ยมันก็จะกินไปครึ่งนึงแหละแล้วสารสกัดอื่นเนี่ยเราไม่ใส่หรอเนี่ย เราใส่ครับเนี่ยตัวนี้หนึ่งหนึ่งกล่องเนี่ย สิบห้ากรัมก็คือหนึ่งหมื่นห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัม ไม่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันมิลลิกรัม เพราะว่ามันอยู่สิบห้ากรัมนะ ตัวนี้เราใส่อะไรบ้างเราใส่แบบพวกออโรราเชอร์รี่พวกเม็ดองุ่นพวกเปลือกสนนะครับที่มันมีเรื่องในเรื่องผิวพรรณที่เรารู้อยู่แล้วนะถ้าเรากินพวกเชอร์รี่พวกอะไรเนี่ยมันจะช่วยเรื่องผิวพรรณให้ขาวใสเนี่ยเนียนนุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยทำให้ผิวขาวผิวใสแล้วก็จะยังการเกิดสิวทำให้สิวหายเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะครับ หรือว่านอกจากเรื่องผิวแล้วก็จะเป็นช่วยเรื่องของผมให้แข็งแรงขึ้นเรื่องเล็บเรื่องกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะเรื่องผมเนี่ยทำให้ ร่วงน้อยลงนะครับคุณพี่ ทำให้ร่วงน้อยลงนะ ปักคอลลาเจนเส้นใหญ่นะครับได้เลยค่ะ แล้วปักให้ค่ะ คอลลาเจนเส้นใหญ่ผมมีแต่คนถามแบบถ้าคนกินบ่อยคนกินประจำนะเขาจะถามว่ามีไหม จริงๆเนี่ย ผมคนจริงคนถ้าเราปักเส้นใหญ่เนี่ยคนไม่ค่อย ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เขาจะไม่รู้เขาไม่ค่อยซื้อหรอกเขาจะกินแบบเป็นเส้นแรกก่อน แต่คนที่ลองทานไปแล้วนะแล้วจะมากินนะ ผมบอกเลยว่ายังไงเขาก็มากลับสั่งมาสั่งเซตใหญ่ อ่ะคุณพี่คนที่ถามสั่งได้เลยค่ะ ตอนนี้ผมปักตะกร้าให้แล้วตอนนี้ออเดอร์ยังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเตือนนะครับคุณพี่ ก็เลยสามารถปักได้แค่ ครั้งละตะกร้านะครับผมก็เลยอ่ะนะคะถามมาแล้วผมก็ปักให้เลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะลบให้ผมให้อีกประมาณ ไว้อีกสามนาทีนะอีกสามนาทีเดี๋ยวผมจะลบตะกร้าให้